กราบสบายดีสวีดายหมดสู่ผู้สู่คนนะพี่น้องเนาะ บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว ฝั่งไทยก็สวัสดีทุกๆ คนเด้อ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มีแนวมาเว้ามาเล่าให้ฟังอีกแล้ว ก็คือดราม่าขับพ้นพื้นที่พระลิ้นสายมู พระบัวไล เจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี ชี้พฤติกรรมร้ายแรง สี่ข้อหามอมเมาประชาชนด้วยวิชา ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งข่าวจากประเทศลาวอีกเนาะ พระชาวลาวสององค์ถูกไล่ให้พ้นจังหวัดอุดรธานี ประเทศไทย ย้อนมีพฤติกรรมปลุกเสกเลขยันต์บ่แม่นกิจของสงฆ์ ผิดต่อธรรมวินัยเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ก็คือมีสองพระชาวลาวเนาะพี่น้องเนาะ ที่โด่งดังในประเทศไทย เพิ่นก็มักช่วยเหลือเนาะ และตอนนี้ก็มีข่าวออกมา แต่เพิ่นก็ออกมาชี้แจงแล้วมาว่ามันเป็นข่าวเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นอัดเป็นคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเพิ่นอัดเป็นคลิปประมาณ มีคลิปเพิ่นอยู่ ไปเบิ่งได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าข้อยจะอ่านจากที่เพิ่นนั่นนะเนาะพี่น้องเนาะ อ่านจากที่เพิ่นเว้าเนาะ เพราะว่าข้อยอยากจะเอาคลิปมารีแอคอยู่ แต่ว่าย้านติดลิขสิทธิ์ เพราะมันมีเสียงคล้ายๆ กับเสียงเศร้าอยู่เนาะ ประมาณนี้ ก็คือเดี๋ยวข้อยจะอ่านมาเป็น <laughs> คำเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะ ตัวหนังสือก็น้อยโพด วันนี้พระอาจารย์จะมาขอชี้แจงประเด็นดราม่าเรื่องเจ้าคณะจังหวัดธรรมยุตที่มีหนังสือออกมาให้พ้นเหตุการณ์ปกครองของท่าน ต้องขอขอบคุณในความเมตตาครูบาอาจารย์ที่ยังมีหนังสือมาให้ แต่หนังสือที่ทำมานี่ก็คือเป็นเรื่องราวอันเก่าอันเดิม โดยไปกราบเรียนท่านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาทำตามที่ท่านบอก โอ้ แต่นี่ก็เอาเรื่องเก่ามาพูดเนาะ ท่านก็เอาข้อความอันเก่าอันเดิมมาพูดที่อามีส่งมานี่ แต่ก็พระอาจารย์ก็ไม่หวั่นไม่ไหว เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่ได้โดนเจ้าอาวาส ไม่ได้โดนชาวบ้าน แต่ถ้าเจ้าอาวาสไล่หรือชาวบ้านไล่ อันนี้ขอยอมรับ ยอมรับ 100% เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือถ้าเจ้าอาวาสวัดหรือชาวบ้านไล่ เพิ่นจึงจะยอมรับเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือจากที่แบบว่า อิหยังก็ จากที่วันนั้นมันก็เป็นหนังสือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเพิ่นก็ไปชี้แจงแล้วเนาะ ไปชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าครูบาอาจารย์เจ้าอาวาสเราสามัคคีกัน พาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ พระอาจารย์กันเลยบอกว่า บอกศรัทธาญาติโยม เพราะว่าพระอาจารย์มีความตั้งใจว่าสร้างสถานที่เอาไว้เป็นที่สวดมนต์ปฏิบัติธรรมดึงดูดแรงศรัทธา ถ้าพระอาจารย์ไม่รับญาติโยม ไม่พาญาติโยมสวดมนต์ภาวนาก็ไม่มีคนเข้าวัด แต่อันนี้ก็คือพระอาจารย์มีคนอุบายแบบใหม่ดึงคนเข้าวัดสวดมนต์ บางคนมาจากต่างประเทศ บางคนมาจากประเทศนั้นประเทศนี้ เหนือจนใต้เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ เหนือจนใต้ เพราะว่ามาสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนา บางโครงการจะสร้างอาคารไว้ให้คนปฏิบัติธรรม ตอนนี้ก็สร้างได้เยอะและสร้างถนนหนทาง สร้างถนนหนทาง ชาวบ้านก็อำนวยความสะดวก การค้าการขายเจริญรุ่งเรืองเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ ก็คือเพิ่นบอกว่าเพิ่นยังจะสร้างวัดวาอารามเนาะ ก็คือสร้างให้ ก็คือญาติโยมไปใช้แหละเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อันนี้ก็จากข้อย ถ้าผู้ใดที่อยากเบิ่งเนาะ ก็คือถ้าฟังของข้อยอ่านแล้วบ่เข้าใจก็สามารถไปเบิ่งได้เนาะ ที่เพิ่นออกมาชี้แจงเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็อ่านอาจจะกึกๆ กักๆ เพราะว่าก็คือมันอาจจะบ่ถูก 100% ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าอยากฟังแบบ 100% เลย ก็ไปฟังต้นฉบับได้เนาะพี่น้อง อันนี้ข้อยบันทึกจากลาวมาเนาะพี่น้องเนาะ บันทึกอาจจะบ่ตรง เพราะว่าใช้ AI ในการ คือใช้ AI ในการพิมพ์เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมันอาจจะบ่ตรงปานใดเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าจั่งสิพ้อกันใหม่เนาะ ก็คือสรุปแล้วก็เป็นข่าวเก่าเนาะพี่น้อง มันบ่แม่นข่าวใหม่เนาะ ใครที่เบิ่งข่าวเนาะ ก็คือช่วงนี้ โอ้โห ดราม่าฮ้อนแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนแฮงหลาย ก็คือถ้าผู้ใดเบิ่งข่าวประเทศไทย โอ้โห บ่ว่าจะเป็นอิหยังก็ คดีอิหยังก็ ขอคิดก่อนนะ ดิไอคอนพี่น้องนะ ดิไอคอนก็เป็นข่าวฮ้อนแฮงที่สุดในประเทศลาวในตอนนี้ ก็คือว่าง่ายๆ คือเปิด โอ้โห มีหลายวงการ ว่าง่ายๆซะ คือมีหลายวงการ ก็คือทั้งวงการนักร้อง วงการหยังก็เยอะแยะไปหมดนะพี่น้องเนาะ ก็คือเฮาสิเห็นเลยเนาะ ตอนนี้ บ่ว่าจะเป็นข่าวจริงแน่บ่จริงแน่เนาะ คือโอเคเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าจั่งสิพ้อกันใหม่ กราบขอบอกขอบใจ แล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยเด้อพี่น้องเด้อ